สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกๆท่านเข้าสู่ช่องครัวบ้านไร่ Channel ค่ะ มื้อนี้มาเบิ่งวิธีการเฮ็ดหน่อไม้ส้มนะคะบ้านเฮาเนาะมีหน่อไม้ไผ่หวานนะคะ เตรียมมาแล้วก็นำมาปอกนำมาแกะเปลือกนะคะ ออกให้หมดนะคะแล้วหลังจากนั้นไปเบิ่งวิธีการทำกันเลยนะคะ อุปกรณ์นะคะมีหน่อไม้นะคะ เกลือแกงขวดน้ำพลาสติกนะคะแล้วก็มีดฝานชามแล้วก็น้ำเปล่านะคะ ขั้นตอนนี้ใช้เวลานานนิดนึงนะคะ หลังจากเฮาแกะเปลือกเรียบร้อยแล้วนะคะเฮากะเอามาสับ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 นะคะ ขนาดนะคะ ตามใจเฮาเลยเนาะมักตอนหน่อยตอนใหญ่นะคะซับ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 แล้วก็เตรียมนะคะหั่นใส่ชามภาชนะที่สะอาดนะคะ เพื่อที่สินำไป ล้างทำความสะอาดแช่น้ำต่อไปนะคะ ฝานออกเป็นแผ่นๆนะคะ เส้นบางๆ แช่ในน้ำเนาะ อ่าใส่เกลือนะคะ ผสมผสมคลุกเคล้าคลุกเคล้าเนาะให้เข้ากันนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ขยำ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 นะคะ ขยำให้เกลือกับ หน่อไม้นะคะ เข้ากัน คลุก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 นะคะด้วยความเมามันนิดนึงเนาะ หลังจากนั้นนะคะกะเทน้ำใส่เนาะ ใส่น้ำพอประมาณนะคะ ใส่น้ำประมาณหนึ่งลิตร หลังจากนั้นปิดฝาไว้ค่ะพี่น้อง แช่ไว้หนึ่งคืนนะคะ อ่าหลังจากแช่ไว้หนึ่งคืนแล้วนะคะกะนำนะคะหน่อไม้ขึ้นมาจากน้ำที่เราแช่ไว้เนาะพักไว้ให้สะเด็ดน้ำนะคะ โอเคมาลุยกันต่อค่ะ เอาหน่อไม้ที่สะเด็ดน้ำแล้วนะคะมา ใส่ชามที่สะอาดเนาะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เตรียมเกลือนะคะ เกลือแกงบ้านเฮานี่แหละ เอามาคลุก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 ขยำขยำขยำนะคะ ให้ได้ที่ ขยำไปเรื่อยๆ แล้วก็นำมาใส่ขวดนะคะ ใส่ขวดพลาสติกขนาด ขนาดเท่าไรก็ได้ที่เฮามีทำความสะอาดขวดเรียบร้อยแล้วนะคะ เตรียมขวดเอามาใส่หน่อไม้ดองของเฮาต่อไปได้เลย เป็นหน่อไม้ดองหน่อไม้ส้มบ้านเฮานะคะ เก็บใส่ขวดนะคะ แต่ละขวดกันจะหนักประมาณ เจ็ดถึงแปด ขีดนะคะ หมักไว้นะคะ ประมาณ สิบมื้อเนาะ หลังจากนั้นเฮาก็สามารถนำมาประกอบอาหารนะคะ เป็นเมนูต่างๆได้ตามใจเฮาเลยนะคะ เป็นวิธีการง่ายๆนะคะ ที่เฮาสามารถ อ่า ถนอมอาหารนะคะ แล้วก็เป็นเมนูบ้านๆนะคะ ที่เฮาสามารถเอาไป adapt เอาไป อ่า เฮ็ดนะคะ เป็นเมนูอื่นๆได้อีกต่อไป อ่า ได้หลายขวดทีเดียวนะคะ ตอนนี้ได้สองขวดแล้วนะ อ่ะ ปิดฝาให้สนิทนะคะ หลังจากนั้นเฮากะเก็บไว้สิบมื้อค่ะ พร้อมที่สิทำเมนูอื่นต่อไปนะคะ ถ้ามักถ้าชอบนะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องครัวบ้านไร่ Channel นำนะคะ ขอบคุณค่ะ